วาดดอกเสี้ยวบาน ดอกน้องมี 5 แฉก กลีบแรกขออนุญาตเริ่มแบบนี้เป็นฐานก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยทำภาพรวม ปลายดอกมีลักษณะพลิ้วไหว เพราะฉะนั้นเราจะวาดปลายดอกเป็นเส้นลักษณะหยึกหยักหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลายเส้นอิสระนั่นเอง ดอกน้องนะคะจะมีลักษณะสีขาว ปัดจากนอกเข้าใน จะมีอยู่กลีบหนึ่งนะคะ มีลักษณะสีม่วงอมเหลือง แตกต่างจากเพื่อน โดยเราจะปัดจากด้านในออกด้านนอกแบบนี้ เติมสีเหลืองเล็กน้อย ส่วนอีกสีกลีบที่เหลือนะคะ เป็นสีขาวหมดเลย การปัดจากนอกเข้าในรู้สึกยากมากเลย เราจะวนสีขาวบริเวณตรงปลายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปัดเข้าหาข้างใน แบบนี้รู้สึกง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่าสามารถคุมการระบายไม่ให้ออกนอกเส้นได้ดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วนที่ปลายแล้วปัดเข้าใน จากนั้นนะคะเราจะใช้สีเหลืองปัดจากด้านในออกนอกนิดนึง ต่อไปทำเกสรค่ะ วนสีเป็นวงกลม ลากเข้าหาจุดกึ่งกลางดอก เติมสีม่วงตรงปลายเกสรสักหน่อยนึงนะคะ จากนั้นมาทำกลีบเลี้ยงด้านหลังกันค่ะ ลงพื้นเขียวอ่อนตามด้วยเขียวเข้ม เพิ่มน้ำหนักสักหน่อยด้วยสีดำ จากนั้นเรามาทำดอกที่2กันค่ะ ใช้วิธีเดิมนะคะ วาดกลีบแรกเป็นฐาน แยกกลีบออกอีก4แฉก จากนั้นร่างดอกคร่าวๆ ต่อด้วยการลงสี วนที่ปลายแล้วปัดเข้าใน รอบนี้ขออนุญาตลงพื้นรอบเดียวเลยนะคะ กลีบที่ซ้อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะระบายแบบเบามือ เพื่อผลักให้ด้านบนชัดขึ้น ถ้ายังรู้สึกว่าชัดไม่พอนะคะ เติมอีกค่ะ นี่เติมแล้วชัดเจนเลย จากนั้นเลือกมา1กลีบนะคะ ระบายสีม่วงปัดจากในออกนอก เติมเหลืองตรงกลางเล็กน้อย จากนั้นเติมเกสรค่ะ ต่อด้วยกลีบเลี้ยงเลย สีเขียวอ่อนตามด้วยสีเขียวเข้ม มาทำดอกที่3กันค่ะ ดอกนี้ว่าจะทำด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้นวาดครึ่งเดียวพอนะ กะผิดไปนิดนึงนะคะ ขออนุญาตกลบ ทำทุกอย่างขั้นตอนเดิมเลยนะคะ วนแล้วปัดเข้า วิธีแก้ที่2นะคะ สำหรับสีที่ใกล้กันเกินไป ลงดำทับไปเลย ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เติมสีเหลืองตรงกลางดอกแล้วทำเกสร จากนั้นทำใบเลี้ยงดอกกันค่ะ ลงพื้นเขียวอ่อนตามด้วยเขียวเข้ม น้องดูไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นขอ1กลีบในการระบายสีม่วง เติมที่เกสรสักนิดหนึ่งนะ ขออนุญาตเติมสีเขียวอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ